ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้เครื่อง Xiaomi นะครับที่ค้างหน้า Fastboot อย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมเช็คแล้วนะครับว่าสวิตช์ตัวนี้มันค้างครับสวิตช์ตัวนอกนะครับ มันค้าง body มันเบี้ยวมานะครับ ปุ่มลบมันจะกดไม่ค่อยได้นะครับ แต่ผมพยายามแงะ body ขึ้นนิดๆนะครับ เพื่อให้ปุ่มลบมันทำงานได้นะครับ ตัวนี้ ให้เราถ้าเครื่องใครค้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ไม่เอ่อถ้าปุ่มยังปกติอยู่ดี body ไม่เบี้ยวนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ กดสามปุ่มแช่เข้าไปก็คือบวกลบปุ่มเปิดเครื่องพร้อมกันนะครับ กดแช่ไว้เลยยาวๆนะครับ จนกว่าหน้านี้มันจะดับลง แช่ยาวๆนะครับ อพอดับแล้วเราก็ปล่อยมือออกครับ มันก็จะบูตไปหน้าหลักเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ ในกรณีนะครับบางรุ่นนะครับ มันอาจจะไม่ได้ค้างที่ปุ่มนอกอย่างกับเครื่องนี้นะครับ มันอาจจะเป็นที่สวิตช์ข้างในเราก็ต้องลอง เช็คสวิตช์ข้างในดูนะครับ มันเป็นได้หลายปัจจัยนะครับ การค้างหน้า fastboot หน้าหน้าตัวเมื่อกี้หน้าตุ๊กตานะครับผม แต่เครื่องนี้มันจบที่สวิตช์ตัวนอกนะครับ มัน กดค่อนข้างยากสวิตช์ตัวนอก โอเคครับผมลองไปใช้กันดูนะครับ